โอ้ยคิดถึงกันแค่นี้เองเดี๋ยวเราจะวิ่งดังๆนะครับให้โค้ชป๊อปนะครับเอาปรบมือก็ได้เนาะอ่ะ คิดถึงโค้ชป๊อปไหม คิดถึง มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้
โอ้เราก็อยู่100
ใช่ไหม
คนเลย
ใช่ไหม
นี่เลย
เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเป็น theater ครับเป็นโดมนะครับคนจะเข้ามาสัมผัสคนเป็นเมืองหลักหมื่นนะครับตอนนี้เรากำลัง recruit กันอยู่เนาะเรากำลังวางแผนของเราอยู่นะครับ แล้วก็เชิญคนอยู่นะครับ ก็
เราเพิ่งนั่งมาคนหนึ่ง
เรียนมาสองรุ่นเป็นไงบ้างครับ
นะ
อย่างผมเอาตัวผมเองเนาะตัวผมเองนะครับก็ชื่อธานินนะครับ อังคาวรรณวิทย์ชื่อเล่นชื่อเจนะครับก็เป็นคนกลัวไมค์ครับมือสั่นครับแบบนี้ นะครับตอนนี้ก็ยังสั่นอยู่เนาะแต่สั่นน้อยลงนะครับ ก็ เรียกว่าชีวิตเป็นคนไร้เป้าหมาย นะครับคือมีเป้าหมายแหละแต่ไม่รู้ว่าไม่
เอามาเลย
มีใครจุดไป
หลุดภาพหลุด
โทษที
ก็เป็นคนมีเป้าหมายแต่ว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำสำเร็จนะครับเมื่อก่อนนี้แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ผัดไปเรื่อยครับเป็นคนไม่ค่อยทำอะไรเนาะ พรุ่งนี้ทำก็ได้นะครับพอมาเรียนผ่าน TTC นะครับทำให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับมันเป็นเบรก อันสุดยอดที่ทำให้ชีวิตเราล้มเหลวอย่างสุดยอด เห็นความล้มเหลวเลยถ้าเป็นทอร์นาโดคือเป็นทอร์นาโดที่แบบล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 บเพราะว่าเราไม่ได้คิดแค่ครั้งเดียวถูกไหมครับมันคิดทุกวัน นะครับ พอ
มันเป็น
ได้พบ
เอ็กโคมันเป็นเอ็กโค
พอนะครับพอได้มา เรียนรู้จากที่นี่นะครับก็ได้พบ พี่พรนะครับพี่พรก็เชิญเข้ามานะครับแล้วก็ได้พบกับโค้ชป๊อปอันนี้เป็นอัจฉริยะบุคคลเลยนะครับ20 ปีมีอยู่ท่านเดียวนะครับ นะครับเรียกว่า ช่วยคนสำเร็จมามากมายนะครับ นับไม่ถ้วนเนาะแล้วก็ ท่านนี้นะครับ โค้ชป๊อปนั่นแหละครับเป็นคนที่ เปิดใจนะครับและก็ เรียกว่าทำให้เราเรียนรู้นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลง แค่เราเข้าใจแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเบรก ก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณรู้ว่าสิ่งนี้มันทำให้คุณล้มเหลวคุณจะเอามันอยู่กับเราไหมครับไม่เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะครับ โค้ชป๊อปก็ยังแบ่งปันนะครับเรื่องราวใน TTC นะครับเรื่องของความสำเร็จอีกมากมายทั้งเรื่องของการเงินความรัก เรื่องต่างๆมากมายนะครับก็เลยทำให้เรารู้จุดเด่นและจุดด้อยของตัวเองนะคร อันนี้ก็เลยทำให้ตัวเองเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า ก็ ทำให้เรารู้สึก เปลี่ยนมาเยอะมากนะครับ เราเดินมาไกลมากนะครับโค้ชป๊อป ก็ไม่มี ไม่อยากไม่มีจะคำพูดอะไรที่จะตอบแทนโค้ชป๊อปได้เท่ากับคำพูดนี้ครับ ขอบคุณมากครับโค้ชป๊อป และผมคิดว่าไม่ได้มีผมท่านเดียวนะครับ ที่อยากจะมาแบ่งปันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเชิญท่านถัดไปขึ้นมาดีไหมครับ เดี๋ยวท่านถัดไปนะครับ เดี๋ยวเชิญ พี่ฟินนะครับ ขึ้นมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆของ TTC นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่ฟินครับ
ครับ
ไหนไปเกาหลีมาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ สุดยอดดังเลย
ไปเกาหลีมาเป็นไงบ้างหิมะเยอะไหม
ก็ผมมารีฟีนนะครับก็รู้จักกันดี อะไรนะเขาเรียกว่าชื่อเหมือนเกาหลีแล้วไปเกาหลีแล้วชื่อเหมือนเกาหลีเลยนะครับ
ไม่ดังไม่ไม่ดังไม่
ได้ชื่ออะไรบ้างคะบนบก
ครับ ดังแล้วครับพอดีผมพูดค่อย โอเค อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับก่อนที่จะเล่าเรื่องราวความประทับใจ ก็ วันนี้ ถึงแม้ว่า จะยังไม่มีใครมาอันนี้คือธรรมชาติของคน 1% ที่เขาให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียนรู้แต่ถ้าหากว่ามีคนล้นห้อง ป่านนี้คนรวยคงเต็มโลกแล้วครับมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ถือว่า เราเนี่ยเป็นคนที่คน 1% ที่โชคดีที่สุดนะครับที่ได้ให้โอกาสตัวเองมานั่งเรียนรู้ ผมเองก็ เป็นส่วนหนึ่งในนั้นก็ดีใจมากๆและขอขอบคุณโค้ชนะครับโค้ชป๊อปที่ ให้ข้อมูลนะครับเรื่องราวดีๆให้ผมเนี่ยได้เอาไปใช้แล้วก็ได้รู้เรื่องราวว่า ความ ที่ตัวเราคิดว่าเราเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่เป็นในสิ่งที่หวังที่ผ่านมามันเป็นเพราะอะไร นะครับตรงนี้หลายๆท่านที่ได้เรียนมาก็ คงจะเข้าใจดีนะครับไม่ใช่ใครครับเราครับ <laughs> ตัวเราครับ เมื่อก่อนนั้นเราใช้อารมณ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิต แต่พอเราได้มาเข้าเรียน TTC แล้วเนี่ย เราก็จะเป็นคนที่ควบคุมในเรื่องของระบบตัวเองได้ ในบางครั้งอาจจะมีหลุดไปบ้างแต่เราก็สามารถที่จะมีสติ กลับมาได้เร็ว ตรงนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีสติแล้วก็นิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็มีเป้าหมายที่ ทำให้เรามั่นใจในเป้าหมายมากขึ้นก็ดีกว่า แล้ว ก็มั่นใจได้เลยว่า หลังจากนี้ไปในช่วงปลาย ในช่วงสุดท้ายช่วงปลายชีวิตแล้วกัน ก็คิดว่าความสำเร็จที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ย มันมองเห็นนะครับว่าเราสามารถเดินไปได้ แล้วยิ่งได้มีเพื่อนๆนะครับที่ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วก็ได้ช่วยติในสิ่งที่เรา ในสิ่งที่ ยังดีไม่พอในตัวเราให้ดีขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยมันไม่มีที่ไหนนะครับในสังคม ในปัจจุบัน มีได้ในที่ TTC อย่างเดียวนะครับที่ ตรงนี้ถ้า เป็นไปได้ก็ขอขอบคุณ ไม่ใช่สิจะพูดว่าเป็นไปไม่ได้ พูดผิด นะครับต้องบอกว่าขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ทุกท่านมากนะครับที่เป็นกระจกให้ผมขอบคุณครับ ก็ต่อไปก็เป็นกันเองในเรื่องราวของการไปเที่ยวเกาหลี <laughs> ดีไหมครับถามว่าประทับใจอะไรในการไปเกาหลี ก็คือ ดีใจที่สุดเลยที่ได้มีโอกาสไปกับเพื่อนๆแล้วก็โค้ชด้วย ซึ่งตอนที่ผมเข้ามาแล้วก็ที่ทางคุณบอย มีเป้าหมายในเรื่องของการไปเกาหลีเนี่ย เราก็ตั้งเป้าไว้ในใจว่าเราต้องไปให้ได้แต่พอเราดูแล้วในเรื่องของการทำงานมันเป็นไปได้ยากอันนี้คือเรื่องจริงเราดูว่าเรายังไม่มีทีมงานเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็คิดว่าเราต้องไปให้ได้ อันนี้คือการตั้งเป้าหมายที่มัน เขาเรียกว่า แล้วมีพันธสัญญากับตัวด้วยว่ามันต้องมีวิธีที่ต้องไปให้ได้อะไรประมาณนี้เช่นเดียวครับถ้าหากว่าเราโฟกัส สมองส่วนแทนจะทำงานทันทีครับนั่นแหละนี่คือเรื่องจริงที่เราสัมผัสได้โอ้จริงนะเพราะเราได้เรียนมาเราก็ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์คิดถึงมัน พยายามคิดถึงมันนะครับแล้วก็พยายามหาข้อมูลอะไรเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะได้แล้วมันก็ได้จริงๆในการไปเที่ยวเกาหลี ก็ทำให้เรารู้สึก ประทับใจ ในการที่เราตั้งใจไม่ผิดคือตั้งเป้าหมายไม่ผิดนะครับ และที่สำคัญที่สุด ถามว่าประทับใจอะไรที่นั่น ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ดีมากๆนะครับแต่พอเราไปเห็นที่นั่นปุ๊บเนี่ยมันเกิด ข้อเปรียบเทียบ ให้เราเห็นถึงจุดบกพร่องของประเทศเรา แล้วก็ของเขาดียังไง ของเราดีอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้ สมมติผมนั่งเครื่องบินไปครั้งแรกนี่ก็เราก็จะเห็นนี่เลย สะพานที่ของเขาก็มีแต่ของเราก็คือข้ามแค่แม่น้ำ เจ้าพระยาแต่ที่นู่นเขาจะสร้างแบบ กว้างมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นถึงเขามีความ คิดที่ไกลแล้วก็ พัฒนามากกว่าเรา ในทะเลเขาก็จะทำสิ่งที่มีประโยชน์อย่างเช่น สนามอะไรต่างๆที่ทำประโยชน์ได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ถนน หนทางเขาก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญที่สุดในเรื่องของวัฒนธรรมเขาจะให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมของเขาอย่างเช่นพูดภาษาเขาจะไม่พูดภาษาอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้น เขาจะสนับสนุนเรื่องภาษาคนเขาให้พูดภาษาของเขาเราก็เห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ หลายๆอย่างแล้วสถานที่ท่องเที่ยว หรือ การ เขาเรียกว่าอะไรตลาดหรือช็อปการเดินหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย คนของเขาก็เยอะนะผมคิดว่าแต่ว่าเขาจะ เหมือนกับว่าเป็นตัวใครตัวมันหรือเหมือนกับ เป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับซึ่งไม่เหมือนคนไทยที่เราเห็นแบบ จะเดินเละเกะกะของเต็มถนนเดินเรานึกภาพออกเลย เดินออกไปเลยเนี่ย ประเทศไทยอ่ะเขาจะเห็นของเต็มไปหมดสองข้างทางนู่นนี่นั่นอะไรมันก็เป็นอิสระอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมก็ชอบนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าสบายสบายไม่ต้องอยู่ในกฎระเบียบอะไรมากมาย นะครับแต่ไปที่นู่นไม่ได้กฎระเบียบเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับก็ดีครับแล้วทริป ในเรื่องของการไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะประทับใจในเรื่องของ การถ่ายรูปนะนี่อันนี้สุดยอดเลย <laughs> จะถ่ายรูปกันแบบวีบแตก <laughs> อะไรประมาณนี้เจอที่ไหนไม่ได้เราคิดว่าเฮ้ยเรามาครั้งนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มาอีกในครั้งต่อไปอะไรที่เราคิดว่าดีและสวยเราจะเก็บเอาไว้ให้หมด ถ่ายรูปถามว่าอายุตอนที่ไปเนี่ย50กว่า <laughs> ตอนนั้นลืมไปเลยว่าอายุ55อะไรประมาณนี้เราคิดว่าเฮ้ยเราอายุ16 17อะไรประมาณนี้ เราสนุกมากผมคิดว่าในหนึ่งครั้งเนี่ยเราให้ความสุขกับตัวเองเป็นการให้รางวัลชีวิตเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยในการใช้ชีวิตคุ้มนะ ผมว่าคุ้มมากๆในการไป นะครับแล้วที่สำคัญที่สุด อีกอย่างนึงคืออาหาร เข้าไปนี่อะไรมันนี่กินได้ไหมเนี่ย อะไรมันคือกิมจิไปแรกๆไม่รู้ว่ากิมจิไอ้กิมจิมันเป็นไงหน้าตาเป็นไงวะเนี่ยเข้าไป เราก็ไม่ได้ถามใครนะต้องรู้ให้ได้อะไรคือกิมจิ <laughs> ผมนะแล้วได้สึก
แต่ตอนนี้หนูอยากกินกิมจิมาก อยากกินมาก
แต่พอกินนี่มันไม่อร่อย ในใจพอแรกกินไม่ได้เรื่อง
พี่แชร์
ผมบอกเลยอะไรวะเนี่ยของไม่ได้ชื่อต้องไปเพื่อนบอกไปเนี่ยมันต้องไปกินกิมจิมันต้องกินกิมจิ ไปถึงอ่ะ หากิมจิจนกว่าจะรู้ก็ประมาณวันที่สองอ๋อไอ้นี่แหละที่เขาเรียกกิมจิไม่เห็นอร่อยอย่างที่เราคิด ในใจคิดว่าโอ้โหอาหารต้องสุดยอดต้องอร่อยแน่เลย กินทุกคนอร่อยไหมครับ อร่อยเนาะผมกินวันสองวันแรกไม่อร่อย แต่พอวันท้ายๆเนี่ยเริ่มชินเริ่มแบบพอเข้าท่า เพราะเราได้รู้ถึงวิธีการทำมันทำประณีตมากแล้วเราก็ได้ลงมือทำมันด้วยอะไรเงี้ยอะไร คือเขาสนับสนุน วัฒนธรรมให้ใครใครก็แล้วแต่ที่มาในประเทศเขาต้องมาทำกิมจิดูสิประเทศไทยไม่มีแบบนั้นเนาะ ประเทศไทยถ้าเกิดมาคนต่อไปนะผมถ้าเป็นนายกอย่างนี้เราต้องทำแบบนี้บ้าง
ทำกิมจิประเทศไทย
ไม่ใช่ทำเอาของวัฒนธรรมอะไรดีปลาร้าดีไหม ทำอะไรหมักปลาร้าดีไหม อะไรประมาณนี้เลยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยอ่ะ
หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้
ใครมาเที่ยวประเทศเราต้องผ่านตรงนี้ให้หมด ของเขาก็จะมีแบบนี้นะครับดีมากๆอะไรอีกอ่ะ แล้วก็ในเรื่องของการนอนไปที่นอนอีกในห้อง <laughs> พอเข้ามาในห้องเสร็จปั๊บ วันนั้นผมเข้าคนเดียวอีกคนออกไปเสร็จแล้วห้องนี้เรายึด <laughs> นอนคนเดียว เราก็ศึกษาเลยนะถ่ายรูปหมดเลยทุกจุดในห้องนะเก็บไว้เป็นที่ระลึก <laughs> โถส้วมถ่ายครับเฮ้ยมันใช้ยังไงวะเนี่ยนั่นอะไร <laughs> มานั่งนี่ เข้าไป เอ๊ะก็มันมีปุ่มอยู่ข้างแล้วกดไปทั่วแหละกดไปคนที่ <laughs> กดมาออกมาได้ น้ำออกมา มันมีของเราก็สัมผัส มันมีแบบล้างแบบผู้ชายมี พอกดไปปุ่มเฮ้ยล้างแบบผู้หญิงแน่เลยเรานึกภาพเฮ้ยมันต้องของผู้หญิงแน่อันนี้เพราะมันฉีดไป ผมขำมาโอ้ย ทำไมห้องน้ำมันทำมันสุดหรูอะอะไรเงี้ยอยู่มันต่างนะเราก็ดีมากอะไรเงี้ย ผมก็ทับใจโถส้วมมันดีนะมันเป็นแบบ <laughs> คือมัน เรียกว่าอะไรมันเป็นอะไรที่พัฒนามากขึ้น บ้านเราถ้าเกิดจะมีแบบนี้ก็คงจะต้องแบบโหเป็นระดับ5ดาวแต่เราก็ไม่เคยได้เข้าในโรงแรมบ้านเรา5ดาวอะไรพวกนี้แต่มีโอกาสได้ไปเที่ยว ได้พักห้องแบบ5ดาวอะไรอย่างเงี้ยคือเราสังเกตได้ประมาณนั้น นะครับห้องนอนก็มีความสุขกับห้องนอนก็นอนหลับนะครับไม่ต้องกลัวหลับสนิท <laughs> แล้วก็อะไรอีกห้องนอนท่องเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวสวนสนุก สวนสนุกเนี่ยเราก็จะหามุมที่แบบ อะไรที่มันแบบมันสวยแล้วมันแปลกไม่มีในประเทศไทยอะไรเงี้ยเราก็จะถ่ายรูปแล้วก็จะเก็บ ข้อมูลในเรื่องของ อะไรที่มันแปลกๆอ่ะที่เราคิดว่าแปลกในความรู้สึกของเรานะ มีความสุขมากๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยคงต้องไปอีกแน่ๆเลยแล้วก็พยายามที่จะใช้แลฟนะครับ <laughs> ให้ทำงานในการที่จะไปเที่ยวเกาหลีอีก <laughs> นะแต่ครั้งหน้าเนี่ยเห็นว่าคุณบอยตั้งโปรแกรมไว้ไปญี่ปุ่น นะครับทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป้าหมายที่จะต้องโฟกัสในเรื่องของการไปญี่ปุ่น
ไม่ใช่กิโมโน
นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะไปเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายกับกลุ่มไว้ว่าเราจะไม่ไปแบบใช้เงินของเรา เราจะไปแบบใช้คุณบอยให้เราไปฟรีดีไหมครับโอเค ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสุดยอดไหมครับ ต้องบอกว่า ยอดเยี่ยมมากนะครับกับเกาหลีครั้งแรกแล้วต้องเขาบอกเป็นครั้งแรกเนาะเดี๋ยวเราจะมีไปอีกเนาะนะครับ เราจะไม่ไปเดี่ยวครับเราจะไปเป็นทีมนะครับจะบอกว่าจริงๆแล้วเกาหลีเทคโนโลยีสุดยอดไหมครับสุดยอดกว่าเราเยอะเนาะ
เออ เนี่ย นี่เลย
นะครับเราอยากมีโถอย่างนี้ที่บ้านไหมครับ มันจะโอเคไหมครับมันจะดีไหมครับ นะครับเดี๋ยวท่านต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรานะครับอยากฟังแบ่งปันนะครับจากคนนี้ครับทุกครั้งที่เธอพูดนะครับ คำพูดของเธอเนี่ย แถลงจุกกิ่งตก นะ ผมไม่รู้มันมีจุดหรือเปล่าคือทุกครั้งที่เธอพูดนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับเข้าถึงอะไรบางอย่างนะครับคือจะบอกว่าเธอเป็นขั้นเทพมากนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ
ไปดูหารูปฮ่องเต้
ขอเสียงดังๆปรบมือต้อนรับนะครับ พี่ตาครับ
ค่ะ จากที่อยู่ในตรงนี้เนาะที่เราฝึกกันมาเท่าไหร่6 เดือน9 เดือนเนอะพอเราไปเกาหลีนะเราได้มองเห็นอีกมุมหนึ่งนะ มองเห็นว่าจริงๆแล้วอะ ความสำเร็จทุกอย่างบ้านเราอะพร้อมที่สุด นะคะบ้านเขาเมืองเขาเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะถ้าเราดูให้ลึกๆก็คนประเทศเขาอะเครียด แล้วก็ที่ดินในการอยู่อาศัยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเขาจะมีแค่คอนโดหรูอยู่คอนโดกันซะส่วนใหญ่นั่นเขาถูกจำกัดพื้นที่เนอะแต่บ้านเราอะมีทางเลือกเนอะคอนโดก็มีบ้านหลังเดี่ยวทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์บ้านเรามีพร้อมทุกอย่างเลย แล้วก็บ้านของเขาจริงๆแล้วเขาน่าจะ เด่นในเรื่องของงานออนไลน์เนอะเพราะว่าเขาจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมอะเขาจะสื่อสารกันด้วยโทรศัพท์หรืออะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาไม่ค่อยมาเดินช้อปปิ้งถ้าเราดูจากร้านค้าเนี่ยเช้าๆจะไม่มีอะไรเงียบสงบแต่บ้านเรา เป็นได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เนอะบ้านเราอะเดินออกนอกบ้านก็มีร้านค้าแล้วหรือเราอยากสั่งของทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เพราะนั้นออนไลน์ออฟไลน์บ้านเราพร้อมนะคะ ที่ดิอาหารการกินบ้านเราก็โดดเด่นกว่าเราไปผลไม้อะไรก็ไม่ค่อยมีเลยของทะเลก็ไม่มีกินได้หมูกับผักกิมจิอะไรเงี้ยคืออาหารการกินของเขาอะเป็นไปเพื่ออยู่ได้ แต่บ้านเราอะมีกินเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์ประมาณกินทิ้งกินขว้างด้วยเนอะ
ใช่
บ้านเรามีเหลือเฟือในเรื่องของอาหารการกินแม้แต่คนเขายังอยากมาอยู่เราเลยแต่ว่าบ้านของเขาโดดเด่นในเรื่องของ ยาเนอะยาเวชสำอางซึ่งเขามองเป็นเรื่องของการรักษาโรคแต่บ้านเราอ่ะมันอยู่ในวิถีชีวิต พื้นฐานของเราเลยถ้าเรามองคนโบราณเนอะน้ำพริก เนี่ยแล้วก็แกงส้มต้มยำ อะไรพวกนี้มันก็คือเป็นยารักษาโรคในตัวแล้วเพราะฉะนั้นบ้านเรามีวิถีชีวิตในการเป็นอยู่ที่ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของบ้านเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นการที่เราไปตรงนี้มันทำให้มองเห็นว่าจริงๆ ถ้าเขาจะมาเที่ยวเมืองไทยหรืออะไรเงี้ยเขาต้องเก็บเงินเนอะทำงานเก็บเงินเพื่อได้เงินก้อนหนึ่งเพื่อจะบินมาเที่ยวเมืองไทย แต่บ้านเราอะ อย่างเราทำธุรกิจเนี้ย ถ้าเราก็มีเงินอะเราก็ได้เที่ยวอะเหมือนว่าเราทำธุรกิจก็ไม่ต้องเครียดนะสบายๆแค่คุยกับคนให้รู้เรื่อง แล้วก็มีความสุขแค่มี ความรู้สึกหรืออารมณ์เดียวกัน มันก็คุยกันได้ชวนกันได้ มันก็ก่อเกิดเป็นธุรกิจเนอะแล้วเราก็ได้บินฟรี นะคะ อิสระ Freedom Life หาได้ในเมืองไทยไม่ยากค่ะ
สุดยอด ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ตานะครับ นี่นะครับมุมมองของท่านนะครับ เดี๋ยวเราฟังอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้ก็สวยนะครับสง่านะครับ ดูจากรูปที่ส่งมานะครับ จะมีทุก option นะครับเตะ ที่ ต่อยนะครับ เราเก็บไว้ทุก option ครับ นะครับ แล้วก็ จะขอบอกด้วยว่า มันสมองของเธอนะครับสุดยอดนะครับมีความคิดอะไรที่สุดยอดอีกเหมือนกันนะครับ พร้อมไหมครับที่จะฟังเธอนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่จูครับ
สวัสดีค่ะทุกๆคนก่อนอื่นขอสวัสดีโค้ชด้วยนะคะ สวัสดีมาดามโค้ชค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะได้มาเรียน TTC นะคะ ก็ สยบฐานะตัวเองจากการที่เป็น working woman คนหนึ่ง อยู่เป็นแม่บ้าน ประมาณ 20 กว่าปีนะคะ ละทิ้งความสามารถทุกอย่าง เก็บเอาไว้อย่างเดียว เก็บเอาไว้เหมือนกับแบบฉันอยากจะทำ ฉันอยากจะทำ และฉันอยากจะทำ มาตลอด 20 กว่าปีที่จะต้องอยู่ในฐานะของแม่บ้านอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่ใช่ไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร รู้ทั้งรู้ แต่ด้วยความที่ ความคิด จะเหมือนกับส่งต่อทอดกันมานะคะ ว่าเราเป็นผู้หญิงแต่งงานแล้วเราก็ต้องดูแลครอบครัว ทุกๆคนคำว่าครอบครัวเนาะมันก็รวมหมดเลยทั้งครอบด้วยครัวด้วยนะคะ ครัวในครัวมีอะไรก็คือดูหมดเลยนะคะ แล้วก็ครอบอยู่ในนั้นด้วยเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ดูแลเด็กน้อยนะคะ จนปัจจุบันเขาก็โตละตอนนี้ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้ว ก็เลยได้โอกาส ที่จะมา สร้างความฝันของตัวเองให้เป็นความจริง นะคะ ก็ได้มาเจอ TTC พอมาเจอ TTC ปุ๊บเนี่ย โอ้โห ใช่แล้ว อันนี้เลยความฝันของเรานะคะ ก็เลยถือโอกาสดึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบ่มเพาะเอาไว้ 20 กว่าปีออกมา มันก็เหมือนภูเขาไฟอะค่ะ ที่รอวันปะทุ พอมันถึงเวลาที่จะปะทุปุ๊บ ทุกอย่างก็อย่างที่เพื่อนๆสมาชิกได้เห็นนะคะ ก็มาเป็นจูในวันนี้ก็ขอขอบคุณโค้ชค่ะ ฝากมาดามโค้ชดูแลโค้ชดีๆนะคะ โค้ชเป็นเพชรเม็ดงามของเรา เป็นทั้งช่างเจียและเป็นทั้งเพชรยอดมงกุฎของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นโค้ชก็จะต้องอยู่คู่กับพวกเราตลอดไปนะคะ ส่วนในเรื่องของทริปเกาหลี จะบอกว่าประเทศไทยโชคดี ที่มีหลาย ๆ อย่างที่ประเทศเกาหลีไม่มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิสรภาพที่ประเทศไทยเรามีตลอด เพียงแต่อย่างเดียวค่ะ คนเราถ้าได้อะไรมาก ๆ แล้วเราก็จะหลงลืมละเลยในสิ่งที่เราได้ในสิ่งที่เราครอบครองและในสิ่งที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลไปถึงตรงที่ว่าการพัฒนาการของเขาที่เขาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ แต่ ทำไมเมื่อเราไปเห็นนวัตกรรมหลาย ๆ อย่าง เราไปเห็นสถานที่หลาย ๆ อย่าง ไปเห็นสถานที่หลาย ๆ ที่ ทำไมของเขาถึงดูดีกว่าของเรา สถานที่ประเทศไทยสวย ๆ มากมาย ถึงเราจะไม่ได้มีสี่ฤดูกาลเหมือนเขา แต่เรามีโบราณสถานที่งดงามมากมาย เพียงแต่ประเทศไทย ไม่ได้เอามาทำให้เกิดประโยชน์ได้เท่าที่ควรเหมือนประเทศเกาหลีเท่านั้นเองค่ะ นะคะ การกินอยู่ของประเทศเราเน้น ในเรื่องอาหารเยอะแยะ แต่สิ่งที่ ไม่ได้สนใจกันเลยก็คือเมื่อเน้นอาหารแล้ว หลงลืมในเรื่องของสารพิษต่างๆที่จะตามมา การปลูกการเลี้ยงอะไรก็ตาม เน้นแค่ว่าโตเร็วได้ผลผลิตเยอะ แต่ไม่ได้เน้นถึงว่าเมื่อโตเร็วแล้วคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้นเป็นอย่างไร ของเกาหลีไก่ตัวแค่นี้เองค่ะ 45 วันที่พวกเราไปทานกันนะคะ 1 ตัวต่อ 1 หม้อซุป เนี่ยคือเป็นไก่ที่โตแล้วก็รับประทานได้ของเขาแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นของประเทศไทยต้อง ใหญ่เข้าว่าใหญ่เข้าว่าอย่างเงี้ยมันก็เลยเจอสารเร่ง พวกเราลูกหลานเราก็เลยเจอตรงนี้กันนะคะ แต่ของเกาหลีเขา ค่อนข้างจะถ้าใช้ภาษาไทยก็คืออนามัยอะ ตรงนั้นมากเลยนะคะ แล้วก็ผลไม้ของเขาเนี่ยไปเจอเงาะ ไปเจอเงาะก็คือยืนแล้วก็ตกใจถามกันว่ามันคืออะไรเหรอ
กิมจิ
เงาะกับลิ้นจี่ ก็ทายกันว่าไอ้ลูกนี้มันคืออะไร
จีทอง
ก็ ลิ้นจี่บ้างลำไยบ้างจนกระทั่งเอามานั่งแกะกันแล้วถึงได้รู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันเงาะไอ้นี่มันลิ้นจี่ เขาทานผลไม้แช่แข็งอ่ะ ประเทศไทยทานผลไม้สดเยอะแยะเลยของเขาทานแช่แข็งแต่ ทำไมเขาถึงยังต้องทำแบบนั้นล่ะคะ แล้วก็แพงด้วยนะผลไม้ของเขาอะ แต่สิ่งที่เขาเน้นมากเลยคือในเรื่องของสุขภาพสังเกตว่าคนเกาหลีสุขภาพดี คนเกาหลีสุขภาพดีมากแข็งแรงไม่มีคนอ้วน คนเกาหลี แทบจะ 100% อะหุ่นดีอะ หุ่นดีแล้วก็กระฉับกระเฉงแข็งแรงเขาเดินขึ้นเนินลงเนินเขาวิ่งเขาอะไรนะพวกเราไปแค่เดินขึ้นเนินก็ผลักกันแล้วผลักกันอีกดึงกันเยอะกันเอาไปไปช่วยกันดึงช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเกาหลีค่ะ ก็ คิดว่าในเรื่องของ TTC เนี่ยพัฒนาคนแล้วดึงศักยภาพคนแล้ว แล้วก็คงจะได้พัฒนาในเรื่องของจิตใจ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะสานต่อตรงนี้กันออกไปได้ มันก็จะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะ ในด้านการพัฒนาจาก TTC แล้วเราเอาไปต่อยอดเนี่ยค่ะเพราะเราไปเห็นสิ่งต่างๆมามากมายเราสามารถที่จะ เอาสิ่งที่เราไปเห็นนะคะ กลับมาบอกเล่า90กันได้ กลับมาพูดคุยกับคนที่เรารู้จักได้ แล้วก็อย่างเราอาจจะคุยได้แค่ไม่กี่คนแต่คนที่เราคุยด้วยค่ะเขาก็จะต้องมีการขยายต่อใช่ไหมคะแล้วสมัยนี้เนี่ยสื่อมีเยอะแยะมากมายเราก็อาจจะใช้สื่อตรงนี้ในเรื่องของการขยายต่อได้สักวันหนึ่งประเทศไทยก็น่าจะพัฒนาให้ได้ในนวัตกรรมเช่นเดียวกับเขาอะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมครับ เห็นไหมครับว่าการไปเกาหลีเนี่ยนะครับทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ
เด็กๆเงาะลิโก
กินงอนโก
และทีนี้พอดีเนื่องจากเราใช้ระยะเวลามาพอสมควรแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวจะเชิญ สัมภาษณ์แบบหมู่เลยนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่เชนนะครับเชิญพี่เล็กเชิญมาลัยขึ้นบนเวทีเลยครับ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์